สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้ผมมาสรุปงานตัว MacBook Air M1 นะครับ ตัวนี้โมเดล A2337 นะครับ ก็อันนี้มาทำการเปลี่ยนจอนะครับผม ลูกค้าทำจอแตกมานะครับ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นแบบจอด้านในนะครับ ตัวนี้อันนี้จะเป็นจอเก่านะครับ ที่ผมแกะออกมา นี่ครับ ถ้าดูดีๆก็จะเห็นว่ามีรอยแตกนะครับ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนจอเสร็จเรียบร้อยครับผมอันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาแบบเดียวกันนะครับ ก็คือจอเสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแตกโดนน้ำหรือว่า เป็นเส้นนะครับ จอเป็นเส้นก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามาทางเพจ Smile IT Service ได้ทุกสาขาเลยนะครับ ก็มีบริการรับเปลี่ยนให้ครับผมราคาไม่แพงครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ช่างต่ายครับ ขอตัว ลากันไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ